เราลองดูรสชาติของมันว่าจะเป็นอย่างไร
วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆทำน้ำจิ้มจากเครื่องปั่นtefalนะคะ BL2C1116 นะคะ เครื่องเล็กๆค่ะ ปกติบ้านเราจะมีเครื่องใหญ่อยู่แล้ว แต่วันนี้เราทำน้ำจิ้มนิดหน่อยนะคะ เราก็เลยใช้เครื่องเล็กค่ะ อันนี้คุณเล็กได้มาจาก Homepro นะคะ สาขาโลตัสบางแคค่ะ เราก็ใช้เครื่องปรุงทั้งหมดของเรานะคะ ก็มีพริกกับกระเทียมนี่แหละค่ะ เป็นพระเอกนางเอกในงานนี้เลยนะคะ ความเผ็ดร้อนแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แต่วันนี้คุณเล็กใช้พริกกะเหรี่ยงค่ะ แซ่บมาก ปั่นเลยค่ะ ปั่นง่ายมากเลย สีก็สวยด้วยค่ะ ตรงที่เป็นเครื่องปั่นพริกเนี่ยเขาจะเป็นสีเขียว เนี่ยค่ะ ปั่น 2-3 ทีตอนนี้ก็แหลกแล้วค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวลูกสาวก็เล็กเปิดออกมานะ วันนี้เรามีผู้ช่วยนะคะ ลูกสาวก็จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้พ่อเขาค่ะ เนี่ยดูสิ แหลกลานเลย แหลกมากมายนะคะ ละเอียดเลยค่ะ ไม่แล่นเสี้ยวเลย ไม่เป็นแบบแผ่นๆแล่นเสี้ยวนะคะ
ใส่เครื่องปรุงชนิดอื่น
เราก็จะเอาเขาออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ส่วนผสมค่ะ
อันนี้มีแต่ของน่ารักสีเขียวถูกใจ
ส่วนผสมเครื่องปรุงส่วนผสม
มีถ้วยเล็กๆแบบนี้
เล็กๆอันนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นเนาะ เป็นถ้วยเล็กๆ เซรามิกเพ้นมือค่ะ มีเพื่อนคนหนึ่งก็ส่งมาให้คุณเล็กค่ะ คุณตั้มค่ะ เดี๋ยวคุณเล็กจะทิ้งเพจของเขาไว้ ใน ใต้คลิปนี้นะคะ น่ารักมากเลยเพ้นมือ อันนี้เอาไปทำ ขนมถ้วยได้เลยนะคะ คุณเล็กเห็นปุ๊บนึกถึงขนมถ้วยเลย นะเขามีความน่ารักมาก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็เอาที่เราปั่นเอาไว้นะคะ ใส่ถ้วยเลย แล้วก็ เอาน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวเราก็ใส่ลงไปในโถเลยนะคะ เป็นการล้างโถไปด้วยเลยค่ะ เทใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะเอาเกลือค่ะ เอาเกลือมาปรุงนะคะ ประมาณ1ช้อนชาค่ะ เพราะว่าวันนี้เราทำไม่ได้เยอะเนาะ ทำทานนิดเดียวค่ะ ดูสิ ถ้วยน่ารัก ลูกสาวชอบ <laughs> เขาอวดถ้วยของเขา นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเติม น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ เป็นน้ำตาลของสดาค่ะ ผงนิดเล็กมากเลย ใส่ลงไปตามชอบเลยค่ะ เราจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเวลาเราผสมเสร็จแล้วจะมีความรู้สึกว่าเขาจะ ไม่ค่อยจะมีน้ำนะคะ เขาจะข้นมากเลย เราก็จะเติมน้ำอุ่นลงไปค่ะ น้ำต้มสุกอะค่ะ เติมน้ำต้มสุกลงไปนะคะ แค่นี้แล้วเราก็ชิมรสได้เลยค่ะ ตามชอบเลยนะคะ เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานนิดๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาตั้งโต๊ะเลยค่ะ เดี๋ยวรอคุณพ่อเขามาชิมให้ดูนะคะ
วันนี้เรามา ทานเนื้อหอยเชลล์สดๆ ปกติจะทานกับวาซาบิ วันนี้เรามาทานกับ ซีฟู้ด ปั่นบดละเอียดโดยเครื่อง ปั่นของtefalนี่ละเอียด แบบละเอียดจริงๆแบบละเอียดแบบไม่มันก็ไม่ใช่เละมาก แต่มันก็ไม่ได้เป็นเนื้อที่เป็นแผ่นๆแต่มันเป็นชิ้นที่กำลังทำให้ น้ำมันสวยมันใสมันน่ากินแล้วก็บวกกับมีพริก เล็กๆละเอียดของมันเนี่ย เราลองดูรสชาติของมันว่าจะเป็นอย่างไร
ชุบ อร่อยไหม
มัน อร่อยมาก มันแบบ มันก็ได้ไปอีกบรรยากาศหนึ่งกับ ถ้ามาเทียบแล้วไม่น่าจะแพ้กับวาซาบิ ดูแล้วมันก็ ต้องอีกทีหนึ่ง
อร่อยขนาดนี้เย็นนี้เราก็จัดการปั่นน้ำจิ้มซีฟู้ดทานกันเลยนะคะ นี่คุณเล็กไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ